ก็มาสวัสดีอีกรอบนึงนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็อยู่ที่เดิมกมหนึ่งหนึ่งห้านะครับ ตรง โค้งแสนสุขนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็น ถนนข้าวหลามไปบางแสนนะครับ ก็มารอชมขบวนรถ สินค้าที่ห้าห้าเจ็ดหนองคายมาบตาพุธนะครับ และก็มีขบวนเก้าแปดเจ็ดนะครับ กรุงเทพบ้านภูตาหลวงครับ เป็นขบวนรถพิเศษโดยสารนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเป็น Royal Blossom หรือว่าเป็นคีห้าหนึ่งแปดสามนะครับ ก็มารอชมกันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟสายตะวันออกเหมือนเดิมนะครับผม ให้กำลังใจฝากให้กำลังใจน้องใหม่ช่องนี้ด้วยนะครับ ก็มารอชมขบวนรถสินค้ากันเลยนะครับผม กำลังเข้าคือขบวนห้าห้าเจ็ดนะครับ มาบตาพุดหนองคายนะครับผม เราใต้สะพานข้าวหลามมานะครับ ผ่านไปกับขบวนสินค้าที่ห้าห้าเจ็ดมาบตาพุดหนองคายนะครับ ผ่านโค้งแสนสุขนะครับผม ก็มารอชมขบวนเก้าแปดเจ็ดต่อเนื่องเลยนะครับผม กำลังออกจากชลบุรีมาแล้วครับ ก็เครื่องกั้นตรงแสนสุขลงแล้วนะครับผม ก็มาชมกับขบวนรถพิเศษโดยสารขบวนที่เก้าแปดเจ็ดกรุงเทพสวนนงนุช บ้านภูตาหลวงนะครับ ก็มารอชมนะครับว่าได้ Royal Blossom หรือว่าได้เป็น คีฮะ หนึ่งแปดสามนะครับ มารอชมกันเลยนะครับรอรถมาสักครู่นะครับผม ไม่รู้เป็นรถนำเที่ยวหรือว่ารถจัดเฉพาะไปไหนนะครับ มาแล้วครับเป็น Royal Blossom แล้วครับผม รถโล่งเลยนะครับไม่มีคนนะครับหรือว่าจะเป็นผู้ว่านะครับผม ไม่มีคนนะครับ หรือจะเป็นรถผู้ว่าไปดูงานนะครับผม ก็รถใต้สะพานข้าวหลามบางแสนไปนะครับ เอส อาร์ ที Royal Blossom นะครับ บ่ายสองสิบสามนาทีนะครับก็ย้ายกันอยู่กับที่แสนสุขนะครับ ก็มารอชมขบวนเก้าแปดแปดบ้านภูตาหลวงกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ เดินทางกลับนะครับผม ฝนก็ตกนะครับปล่อยๆนะครับ มารอชม Royal Blossom กันนะครับผม ไปแล้วนะครับพิเศษโดยสารเก้าแปดแปดนะครับ บ้านภูตาหลวงกรุงเทพหัวลำโพงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟสายตะวันออกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ